สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันครับเป็นงานจาก Dragon Ball Z นะฮะกับ History Box World 2 นะฮะกับ Super Saiyan Son Goku นั่นเองซึ่งตอนนี้น่าจะเป็นตอนฉากที่โกคูกำลังพาเซล วาร์ปหนีไปที่อื่นนะฮะก็คือเป็นฉากลาก่อนนั่นเองนะฮะนี่ อันนี้ก็คือจะเป็นหน้ากล่องนี่อันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้เป็นด้านหลัง อีกด้านหนึ่ง นะฮะด้านบนแล้วก็ด้านล่างโอเคเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า ตอนนี้อยากรู้ว่าไซส์มันเนี่ยจะใหญ่ขึ้นไหมหรือว่าจะเล็กเท่าเดิมในกล่องนะฮะเป็นแบบนี้นี่ ไซส์ ใส่ไซส์ยัง ไซส์จะไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ ตัวนี้มันจะมีเป็น3ช่องนะฮะแบบนี้ก็คือมีฐานล่างมีเอฟเฟกต์ด้านหลังแล้วก็มีตัวมาให้นะฮะ3ช่องแบบนี้ ตัวฐานล่างนะครับก็จะเป็นเหมือนพื้นดินทำเป็นวงกลมนะฮะมาแบบนี้นี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้ เหมือนเป็นพลาสติกอันนี้น่าจะโปร่งนะ ฉากหลังก็จะเป็นควันใสๆนะฮะก็ นี่ จะเป็นเหมือนพลาสติกเหมือนกันนี่ก็จะโปร่งๆนะฮะด้านหลังจะเป็นใสๆแบบนี้ นี่อันนี้มันจะใสนะ แล้วก็ด้านหน้ามันก็คือต่อเข้ากับด้านข้างแบบนี้ได้เลย นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อึ๊บ อึ๊บ โอเค ทีนี้ตัวเดี๋ยวเราให้ดู ไซส์ของตัวนะฮะมันจะไม่ค่อยใหญ่นะผมว่าเอามาว่าผมว่ามันตีไปทางเล็กเลยดีกว่านี่ แต่การลงสีเนี่ยค่อนข้างโอเคนะฮะคือจะมีไฮไลท์ ช่วงเงาตรงกางเกงด้วยแล้วก็กางเกงก็จะมีแบบรอยขาดนะฮะเสื้อขาดข้างหลัง ขาดข้างหน้านะฮะฉากก็จะเป็นแบบกำลังจะจับเซลล์นะฮะ แล้วก็กำลังทำเป็นท่า teleport ของเขาก็คือเคลื่อนย้ายในพริบตานะ หัวหน้าจะเป็นผมสีเหลืองปกติหน้าก็จะประมาณแบบลาก่อนทุกคนนะฮะอย่างนี้ นี่ไฮไลท์สีด้านหลังด้วยนะฮะนิดนึงนี่ สีอะสวยครับแต่ผมว่าเรื่องภาคไอของ History Box เนี่ย มันเล็กไปหน่อยนึง สีอย่างเดียวคือมันเล็กไปหน่อยนะแต่ว่าฉากอะไรพวกเนี้ยผมถือว่ามันโอเคเลย นี่ พอประกอบแล้วก็จะประมาณนี้ คือมันสวยนะ อันนี้เซลล์ที่เขาจะเล่นได้มันจะมีเซลล์ที่เป็นงาน soft รุ่นเก่าเลย เซลล์มันจะตัวประมาณนี้ อันเนี้ยถ้าเอาไปเล่นกับเซลล์ตัวนั้นผมว่าค่อนข้างโอเคเลย แล้วมันจะมีเซลล์ HG เนอะที่เป็นตัวพิเศษ ตัวเซลล์ตัวนั้นก็จะตัวประมาณนี้ ก็น่าจะเล่นด้วยกันได้นะฮะ จริงๆถ้าเอามาเล่นด้วยกับตัวเนี้ย ผมว่ามันค่อนข้างโอเคเลย นี่ มันจะเป็นตัวประมาณนี้ นี่ สวยอยู่นะตัวนี้สวยสวย แต่ว่าถ้าติดเรื่องขนาดอย่างเดียวก็คือมันเล็กไปหน่อย เนอะ ทีนี้ความสูงนะ ผมวัดจากข้างบนฐานแล้วกันนะ วัดจากตรงเนี้ยขึ้นไปถึงปลายผมเนี่ยมันอยู่ 15 เซน นี่ตรงนี้นะ ถึงปลายผมตรงนี้อยู่ที่ 15 เซน คือถ้าเอาเทียบจริงก็คือ DXF เลย DXF แบบเปลี่ยนฐานอะ นี่ คือผ้าไอฉากรวมอะโอเคเลยครับ ถ้าใครชอบตัวเล็กหรือไซส์กลางๆประมาณเนี้ย ก็ถือว่าโอเคอยู่นะตัวนี้ โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวฮะที่เราเอามารีวิวในวันนี้กับ Dragon Ball Z นะฮะ History Box World 2 กับ Super Saiyan Son Goku ในภาค Cell Game นั่นเอง ถ้าใครชอบตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ OHHO TOYs ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ